จ่ายซื้อของในตลาดโคกสูงนะครับ วันนี้ผมสสวัชรพล โตมรศักดิ์มาพร้อมกับท่านนายกแหลมทองวัฒนา และก็คณะผู้บริหารท่านประธานสภาและรองประธานสภาท่านสมาชิกสภาเทศบาล ก็ขอกราบขอบพระคุณเจ๊บีนะครับและป้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนะครับที่ได้มาร่วมกันมอบปฏิทินเพื่อให้กับพี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวโคกสูงนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง วันนี้ในนามพรรคชาติพัฒนาครับก็ได้จัดทำปฏิทินเพื่อส่งมอบความสุขเป็นปฏิทินรูปพระชัยเมืองนครราชสีมาซึ่งถือว่าเป็นพระประจำจังหวัดนะครับหลายต่อหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าพระชัยเมืองนั้นเนี่ยมีประวัติยาวนานสร้างตั้งแต่รุ่นสมัยศตวรรษที่ 21 22 สมัยอยุธยา และขณะนี้พระชัยเมืองนครราชสีมาเนี่ยแต่ก่อนนั้นนะครับที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งนะครับคนที่จะออกไปรบทัพจับศึกเนี่ยได้กราบไหว้เพื่อขอพรอันเป็นมงคล เรียกว่าพระชัยเมืองนะครับเพื่อนำชัยชนะมาสู่เมืองนครราชสีมาของเราและก็พระองค์นี้นะครับได้ ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับและก็อยู่ในความดูแลจะอัญเชิญมานะครับในงานพิธีสำคัญที่ท้องสนามหลวงเพราะฉะนั้นปีนี้ปฏิทินของพรรคชาติพัฒนาก็จะเป็นรูปพระชัยเมืองนครราชสีมาซึ่งถ่ายจากองค์จริงนะครับ จะมีความงดงามมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบหน้าที่ยิ้มแย้มและก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับทางพรรคชาติพัฒนาโดยผมวัชรพล โตมรศักดิ์ซึ่งเป็นสสของท่านก็ได้นำไปมอบให้กับผู้นำท้องถิ่นท้องที่แม่บ้านอสมตลอดจนผู้ใหญ่บ้านนะครับได้มอบแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนไปทุกภาคส่วนในหมู่บ้านของท่านแล้วนะครับถ้าส่วนที่ท่านมีไม่ได้ในขณะนี้บางส่วนเราก็ถือโอกาสได้มาเฉพาะท่านนายกแหลมทองนะครับและก็เจ๊บีนะครับผู้นำของเราได้มามอบแจกจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ขายในวันนี้อาจจะไม่ครบนะครับเดี๋ยวจะมาอีกรอบเพราะเตรียมมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับหลายท่านอยากได้ ก็ถือโอกาสในวันนี้นะครับในโอกาสอันเป็นมงคลก่อนจะปีใหม่เกือบ2 ปีแล้วนะครับพ่อค้าแม่ขายหลายท่านอาจจะเดือดร้อนเนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้ววันนี้นะครับเราก็ยังได้ทราบข่าวใหม่ว่าโควิดกลายพันธุ์อีกเป็นโอมิครอนซึ่งก็ถือว่าเป็นเชื้อที่ไม่มีความรุนแรงแต่ติดต่อง่ายนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราทุกคนจะร่วมมือกันนะครับในการที่จะช่วยเหลือและก็ฝ่าฟันสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาไปด้วยกันนะครับขอเป็นกำลังใจจริงๆครับเห็นใจทุกท่านเดือดร้อน ที่เกือบ2 ปีเต็มแล้วไหนจะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้โดยตลอดก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะครับและก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้โปรดระวังด้วยนะครับเราต่างช่วยกันนะครับเราช่วยกันผมเชื่อมั่นว่าเราจะเดินทางผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันในโอกาสปีใหม่ที่กำลังจะถึงอีก 2-3 วันนะครับในนามของผม ในนามตัวแทนพรรคชาติพัฒนาท่านนายกแหลมทองนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของตำบลโคกสูงเจ๊ปีนะครับและทุกท่านวันนี้ก็ต้องขออวยพรนะครับให้พระชัยเมืองนครราชสีมาให้ย่าโมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พ่อค้าแม่ขายในตลาดโคกสูงของเราตลอดจนพี่น้องที่มาจับจ่ายซื้อของทุกท่านประสบแต่ความสุขนะครับสิ่งที่ไม่ดีงามให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่านะครับและก็ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยหวังสิ่งใดสมปรารถนาโชคดีตลอดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ